สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้ผมก็ออกมาหาปลาไหลนะครับ มาดักปลาไหล ออกมาหาอยู่หากินครับผม วันนี้มาหมายใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยสวยครับผม ร่องรอยการดักค่อนข้างจะเยอะ ไม่รู้ว่าจะเหลือตัวหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะมีตัวไหม เพราะว่าหมานใครหมานมันครับ เผื่อเราหมาน ก็ดักมาได้หลายลูกแล้วครับ ร่องรอยการดักค่อนข้างจะเยอะครับผม เดี๋ยวดักปลาไหลกันครับ นี่ครับร่องรอย ตรงนี้น่าจะเป็นร่องรอยการดักอีจู้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราดักบั้งลันตรงนี้เลยครับผม ก็เผื่อเหลือตัวนะครับ เผื่อมีตัวให้เรามั่งครับ คนหาปลาไหลเยอะครับช่วงนี้ ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ มาลุ้นมาชมกันว่าจะมีความหมานหรือเปล่าพรุ่งนี้ ไปครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็ได้เวลามาเก็บกู้บั้งลันของเราแล้วนะครับ เช้าๆอากาศเย็นๆครับ ไม่รู้จะมีความหมานหรือเปล่าครับวันนี้ หมายที่มาใส่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ รอยคนดักค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ลูกชายผมก็มาด้วยครับ
สวัสดีครับ
อากาศเย็นๆ ตอนนี้เก็บมาลูกหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวไปชมลูกที่สองครับผม ไม่ได้ครับ ไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับ อุ้ย มีครับผม ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้หมานมาแล้วครับผม ไปต่อครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อปลานิลย่างนะครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับ อุ้ยหอยเบลอเลย ลูกนี้ไม่ได้ครับ มาลุ้นตรงนี้ลูกหนึ่งครับผม ติดข้างหลังเราลูก เออ งัดขึ้นมา เออ มีไหม หนักไหม
มีดิน
เฮ้ยดูสิ
มีดิน
โอ้ตัวใหญ่นี่นะ มีครับผมตัวนี้
เฮ้ยขอหาดู
มีครับ โอเคไปต่อครับ มันหมานครับผม ไป มาลุ้นลูกนี้ต่อครับผม อ้าวไม่เข้าครับลูกนี้ ไปต่อครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับผม
เออติดแล้ว
เออ
จ้ะ
เออหนูก็ดึงขึ้นอย่างนี้ดิลูกเออ มันติดหญ้าหนูก็เอาหญ้าออก มีไหม ไหน ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ อ้าวมีครับเนี่ย เห็นแล้วครับ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นเหยื่อ โอ้หลอกตัวเอง ไปต่อครับ ชมลูกนี้ต่อครับ ลูกนี้ก็ใส่แบบไม่ค่อยรกเลยนะ ไม่ได้ครับ ไปต่อครับผม ครับชมลูกนี้ต่อครับผมลุ้นไปด้วยกัน มีตัวไหม ไม้สวยครับ แต่ว่าคนใส่น่าจะเยอะครับ ไม่มี มีไหมเฮ้ย
เฮ้ยมันดิ้นดิ้น
โอ้มันมีตัวเล็ก
โอ้เบา
มีตัวเล็กครับผม ไปต่อครับ
เอาได้ป่ะ
หมายนี้ก็ไม่ค่อยรกครับ ลองใส่ดูครับผม เผื่อจะมีตัว ไม่มีครับ ไปต่อครับ มารับชมลูกนี้ต่อครับผม ไม้ก็สวยๆอยู่นะ
หนักป่ะ
โอ้ มีครับผม
มีครับมีครับ
มีครับตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวสวยๆ ไม้สวยๆครับ ไปต่อครับผม
ว้าว
จมเด้อ เออ ค่อยๆดึงขึ้นมา เสียงอะไร ตัวใหญ่เปล่า เฮ้ย
โอ้มี
มีไหมนะ
เงินโผล่มา
ใช่เหรอ ไม่ใช่เหยื่อ
ดิ้น
อุ้ยดิ้นอยู่ มาอีกครับหนึ่งตัวครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ดิ้นครับ ไปต่อครับผม มาลูก มือ ฮึบ ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับผม ดึงเบาๆด้วยลูก เผื่อมันติดอะไร เดี๋ยวลิ้นมันหลุด
อู้
มีไหม
เงียบปิด
เงียบปิด
ไม่ดิ้นอะไรเลย
ลูกนี้ไม่ได้ครับ มีแต่เหยื่อ ไปต่อครับ ชมลูกนี้ต่อครับผม ไม้ที่สวยนะครับ แต่ว่าก็มีร่องรอยการ ดักเหมือนกันครับผม
หมุนมาไม่
โอ้ย เกือบหลุดแล้วนะลิ้นน่ะ
เหรอ
มีไหม ไม่มีครับผม ไปต่อครับ ครับชมลูกนี้ครับ มดขึ้นเลย โอ้มีตัวครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับผม ดิ้นดิ้นอยู่ครับ ไปต่อครับ เห็นไหมลูก
ไหนวะตรงนี้ใช่ไหม
นู่นไง
นี่
อย่าลงไปลึกเดี๋ยวท่วมบูท
เอ้ยมีหมุน
ไหน ไล่มันออกเลย
เสีย
มาดูลูกนี้ต่อครับผม หนูเอา หญ้าออกจากท้ายก่อนดิลูก เออ มันติดท้าย
เปิดอีกแล้ว
มีไหม
ไม่มี แน่นอนใช่
ไม่มีครับผมลูกนี้มีแต่เหยื่อ
มีแต่เหยื่อ
ต่อครับ มาชมลูกนี้ต่อครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยหมานครับ <laughs> มีตัวครับแต่ว่าตัวเล็กครับวันนี้
นี่มีแต่ตัวเล็ก
มีแต่ลูกปลาไหลครับ
ๆไอ้ตกชะโด
ไปต่อครับผม
ลูกปลาไหลตกชะโด
รับชมลูกนี้ต่อครับ หนักๆครับผม มีเหยื่อหรือว่ามีปลา
ไม่มีปลาไหลไม่ใช่มีปลา
อ้าวตายแล้วตัวนี้
ตัวตายเหรอ
มีตัวครับแต่ว่าตายแล้วครับผม
ยืดเหยื่อเหยื่อ
ไปต่อครับ ลูกนี้ครับที่ว่าผมใส่ให้ดูนะ โอ้ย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  จะเหลือตัวไหมครับตรงนี้ครับ ไม่มีตัวครับผมไปต่อครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับผม
เหลืออีกสามบ้าง
เหรอ ไม่ได้ครับ ไปต่อครับผม ชมลูกนี้ครับ น้ำน้อยๆครับเท่าหัวเข่า ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้ยดินจุก ไม่มีครับ เดี๋ยวไปลุ้นลูกสุดท้ายกันครับผม ลูกสุดท้ายครับ มีความหมานหรือเปล่า
มาไหม
ไม่หมานครับ
อ้าว
ไปครับผม ก็สรุปผลงานของเราตอนเช้านี้นะครับ23ลูกของเรา ไม่ค่อยหมานเลยครับได้มา 6-7 ลูกครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับตัวปลาไหล
ได้ตัวเล็ก
น่าจะมีตัวสวยๆอยู่แค่2บั้งครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชม เดี๋ยวไปเทรับชมที่บ้านนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวจะคุ้มไหมครับวันนี้ หาอยู่หากินก็แบบนี้ครับมีวันหมานไม่หมานครับ
เกาะบำบัด
วันนี้ก็ไม่น่าจะขาด1 กิโลนะครับ ไปครับผม ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ทั้งหมด7ลูกครับผม ก็ มีตัวเล็กๆนะครับมีตัวสวยๆน่าจะ2บั้งเดี๋ยวไปรับชมปลาไหลครับว่า จะได้สักกี่ตัว
อุ้ย
2ตัว
อ้าวเหยื่อมา
ก็ตัวสวยๆอยู่นะ 3ตัวแล้ว โอเค มองไม่เห็น สี่
ตัวนี้ตัวตายป่ะ
ตาย 5ตัว โอ้ยตัวเล็ก
ยังมี
มีอีกเหรอ
มันไม่ใช่เหยื่อนี่หว่าลูกค้า แล้วก็
ดึงตัวนี้ออกเลยลูกดึงออก เทดูดิ
ไม่มีแล้ว
เหยื่อ อีก2ลูก
เหลือตัวนี้แหละ ไป
ได้ไหมลูก ตายเหรอ ตาย
อ๋อมีอีกว่ะ
นี่เหรอ
มาทีละ
เอามา
หาออกไปก่อน เอาไหมเดี๋ยวนึง เอามาแล้ว
2 ตัว โอ้ตาย2ตัวแล้วเหรอ
เหยื่อตายตัวหนึ่งเหรอ
น้องบูสองตัวอีก ตัวใหญ่
อันนี้เหยื่อ
น่าจะได้โลกว่าอยู่ครับ แต่ก็จะได้ตัวตายจังเลย
ตัวสวยใช่
ตาย2ตัว ไปทำเมนู
ดูแย่งกินเหยื่อใช่
น่าจะได้อยู่โลกว่าๆอยู่ครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ
นี่เหยื่อตกชะโดนี่ตัวนี้เลยเหยื่อตกชะโด
และขอบคุณทุกท่านนะครับ
ดิ้นแรงมาก
ที่เข้ามาชมคลิปผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ การหาอยู่หากินก็แบบนี้ครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานครับผม แต่ก็พอได้อยู่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ